สวัสดีค่ะทุกทุกคนกลับพบกับแม่หมอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่หมอนะคะก็มาในคลิปแบบ random กันอีกแล้วนะคะ ถ้าใครนะผ่านเข้ามาพบมาเจอกับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้คลิปนี้เรื่องราวในคลิปนี้นะคะ เป็นของคุณไปเลยนะคะ ก็ให้รับแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกไปเลย โอเค วันนี้นะคะแม่หมอก็มาพร้อมกับไพ่สำรับน้องกระต่ายนะคะ นี่น้องกระต่ายนะคะอ่ะกับหัวข้อที่ว่าเร็วๆนี้นะคะ คุณกำลังจะพบจะเจอกับความรักแบบไหนกันนะอาถ้าอยากรู้เดี๋ยวเราไปเปิดดูพลังงานของพวกคุณกันเลยนะคะ แม่หมอก็ขอห้าใบค่ะ คนที่เข้ามา รับชม Random นี้นะคะ เร็วๆนี้คุณกำลังจะพบจะเจอกับความรักแบบไหนกันนะ อ่าแม่หมอก็ขอห้าใบค่ะ โอเคมา ใบแรกนะคะ The Fool อ่าพบรักจากการเดินทางหรือเปล่าเอ่ย The Hangman อ่า Seven of Wands โห พุ่งเข้ามาเลยนะคะห้าเหรียญและ The Moon อ่า เร็วๆนี้คุณกำลังจะได้พบได้เจอกับความรักแบบไหนกันนะ แม่หมอมีความรู้สึกว่ามันจะมามาหาคุณแบบที่ไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณที่คุณกำลังจะได้พบได้เจอเร็วๆนี้นะคะ คุณอาจจะได้เจอกับใครคนนั้นนะคะ ในขณะที่คุณเนี่ยนะคะกำลังเดินทางเนาะเออเดินทางในที่นี้อาจจะหมายถึงการเดินทางไปเที่ยวไปหาประสบการณ์อะไรใหม่ๆอย่างนี้เนาะก็ตามแต่โดยที่คุณเนี่ยไม่คาดไม่ฝันเลยนะคะ ว่าคุณเนี่ยจะได้เจอกับเขาคนนี้นะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างไม่ชัดเจน ไม่ชัดเจนในที่นี้คือหมายถึงว่าการที่ว่าไม่ไม่ยอมเปิดใจค่ะ เปิดใจที่แท้จริงของกันและกันให้กันอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่จริงๆก็รู้แหละว่าอาจจะรู้สึกดีอาจจะรู้สึกดีคือคุณอาจจะรู้สึกดีกับเขาอะไรแบบนี้เนาะแต่มันเป็นเป็นเหมือนกับว่าเป็นเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเอ่อปิดยังไงอะไม่ไม่เปิดเผยอะไม่เปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงออกมาอะไรแบบนี้เนาะเป็นเป็นความเป็นอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างออกแนวไม่ค่อยชัดเจนอะไรแบบนี้ค่ะเออออกแนวไม่ชัดเจนอะอ่ะเดี๋ยวทีนี้แม่หมอขอขยายหน่อยทำไมอะคะ ทำไมความสัมพันธ์นี้ถึงออกแนวคลุมเครือคลุมเครือดูไม่ชัดเจนเพราะอะไรคะ เรามาดูคำแนะนำจากไพ่เพราะอะไรคะ แม่หมอขอดูหน่อย ขอห้าใบค่ะทำไมความสัมพันธ์ที่คุณกำลังได้พบได้เจอค่ะถึงออกแนวไม่ชัดเจน อ่ามาดูกันเลย Nine of Moonlight อ่าทำไมความสัมพันธ์นี้มันออกแนวไม่ชัดเจนหรอคะ อ่ามันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยเป็นค่อยไปอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะเอออาจจะแบบว่าพอพอคุณและเขาได้เจอกันนะคะมันมันมันจะเป็นออกแนวที่ว่าอืม คือก็ก็รู้สึกดีๆต่อกันแหละเออรักแล้วก็รู้สึกดีๆดีๆมีความรู้สึกดีๆต่อกันคุณอาจจะพบเจอคนที่อายุมากกว่าอะไรแบบนี้ก็เป็นได้เนาะมีเกิดความรักความเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะในหัวใจมันจะมันก็เป็นเป็นอารมณ์ที่ให้ความรู้สึกดีเนาะแต่ว่าน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยเป็นค่อยไปค่ะความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะเป็นคนเก่าๆก็ได้นะคุณอาจจะได้กลับมาพบมาเจอกับกับคนคนนึงอะค่ะที่ที่เขาทำให้คุณเนี่ยรู้สึกดีครั้งหนึ่งก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่อาจจะทำให้เอ่อความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ยมันมันมันเป็นยังไงมันมัน เอ่อ มันอาจจะออกตัวแรงไม่ค่อยได้อะไรแบบนี้หรือเปล่าเออยังยังคงเป็นความรู้สึกที่คลุมเครือที่ค่อนข้างเก็บเก็บกันไว้ในใจแต่ลึกๆแล้วนะคะแม่หมอคิดว่าทั้งคู่อาจจะมีความรู้สึกดีๆให้กันอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะเออเหตุผลนะคะน่าจะเป็นอารมณ์ของแบบว่าดูๆกันไปก่อนค่อยเป็นค่อยไปอาจจะเปิดใจกันไม่เต็มที่แต่ลึกๆแล้วก็คือรู้สึกดีๆต่อกันเกิดความเอ็นดูเขาอาจจะเอ็นดูคุณอะไรอย่างนี้เนาะเออรู้สึกดีๆให้แก่กันเนี่ยเออเป็นไปได้ว่าพลังงานนะคะอาจจะมีคนเก่าๆด้วยคืออาจจะเป็นคนที่คุณเคยคุยมาแล้ว เคยคบมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่อาจจะคนที่รู้จักกันเป็นเพื่อนเก่ากันอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออที่เคยรู้จักกันแล้วก็เหมือนกับว่ากลับกลับมาเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะด้วยการเดินทางหรืออะไรแบบนี้อะไรสักอย่างนึงการเดินทางแล้วก็แล้วก็กลับมาในชนิดที่ว่าคุณไม่ตั้งตัวซึ่งคุณเองก็อาจจะยังยังไม่ไม่รู้ใจตัวเองเต็มที่ด้วยก็ได้ว่าแบบเออเรารู้สึกยังไงกับเขากันแน่หรือเขารู้สึกยังไงกับเรากันแน่อันเนี้ยแม่หมอก็เลยแนะนำให้ให้เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยเป็นค่อยไปเนาะดูดูกันไปก่อนอะไรเงี้ยอ่ะสรุปแล้วกันนะคุณจะได้เจอความรักแบบไหนนะคะมันก็จะเป็นความรักที่ออกแนวค่อยเป็นค่อยไปอะไรอย่างนี้เนาะอาจจะยังไม่ได้เปิดใจกันเต็มที่นะคะในในช่วงแรกๆอะไรเงี้ยอาจจะไม่ชัดเจนในช่วงแรกๆอาจจะมาแบบในในขณะที่คุณไม่ตั้งตัวอาจจะเป็นคนเก่าๆอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะเลยทำให้คุณอาจจะยังเอ่อค่อยๆดูยังไม่ค่อยแน่ใจหรือหรือแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พุ่งเหรอไงแม่หมอใช้คำพูดไม่ถูกอะเออแบบว่า ออกตัวเออออกตัวแรงอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่อะไรแบบนี้เนาะเออเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าค่อยเป็นค่อยไปแต่แต่ลึกๆก็รู้แหละว่าอาจจะรู้สึกดีๆต่อกันแต่ก็เหมือนกับว่าไม่เปิดใจเต็มที่ดูๆกันไปก่อนอะไรแบบนี้ค่ะแต่ลึกๆก็เป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างดีนะเออดีแต่แต่แต่แรกๆมันอาจจะเป็นเออความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอะไรอย่างนี้เนาะคลุมเครือในหัวใจอะไรเงี้ยเออก็ก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งแล้วกันว่า ถ้าคุณเจอกับคนคนนี้นะคะก็ให้คุณนะคะเปิดใจแล้วกันเนาะแบบว่าคิดยังไงรู้สึกยังไงก็ให้คุณแสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกไปให้ได้มากที่สุดนะคะจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยไม่งั้นนะคะก็จะเป็นกลายเป็นว่าตัวคุณเองที่ที่มันนั่งคลุมเครือแล้วอาจจะรู้สึกเสียดายทีหลังได้อะไรแบบนี้เนาะเออให้ให้แสดงอารมณ์ความรู้สึกต่อกันให้มากที่สุดแล้วกันเออถ้าเกิดว่าคุณได้พบได้เจอกับความสัมพันธ์อันนี้เนาะเออโอเค อ่ะเดี๋ยวทีนี้นะคะแม่หมอขอดูลัคนาราศีหน่อยค่ะที่อาจจะมีเกณฑ์มีอิทธิพลนะคะต่อชาว Random นี้นะ แม่หมอก็ขอสามราศีค่ะ อาจจะมีชาวราศีอะไรกันบ้างเอ่ยถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะคะเรื่องราวอาจจะเป็นของคุณนะคะให้รับพลังงานดีๆพลังงานบวกๆกันไปได้เลยอ่ะ ก็จะมีชาวราศีสิงห์ธาตุไฟค่ะชาวราศีมีนธาตุน้ำค่ะและชาวราศีพิจิกธาตุน้ำค่ะซึ่งอาจจะเป็นเออไม่ราศีของคุณหรืออาจจะเป็นราศีของใครคนนั้นที่คุณกำลังจะได้พบได้เจอนั่นเองค่ะประมาณนี้เนาะถ้าเป็นคนเก่าๆก็ให้คุณลองคิดนะว่าเอ๊ะจะใช่คนที่คุณคิดไว้หน้าอะไรประมาณเนี้ยอ่าโอเคนะคะสำหรับ Random นี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถแอดไลน์เข้ามาได้ตลอดเลยนะคะตอนนี้ยังมีคิวว่างอยู่นะใครอยากดูแบบนี้ให้เลือกแบบอัดคลิปวิดีโอนะคะโอเคค่ะก็สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ละกันเนอะแล้วพบกันใหม่นะคะคลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะวันนี้แม่หมอก็ต้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ